นี่เราเข้าสู่ยุคปัจจุบันครับที่ว่า AI จะทำให้มนุษย์ตกงาน 300 ล้านคน ซึ่งผมมองว่า generative AI นี่มีบทบาทมากขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเรา ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมอาจจะเป็นคนตกงานคนหนึ่งยูทูบเบอร์ตกงานคนแรก AI จะต้องเป็นทุกอย่างที่เราให้มันทำส่วนหนึ่งของ Smart City ก็คือ AI แต่ส่วนหนึ่งที่คุณรู้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับ Smart City อย่างยิ่งเลยคือพลังงาน มันจะมีพลังงานอีกอย่างที่จะตามมาติดๆก็คือ fusion reactor เนาะทุกวันนี้เราใช้ฟิชชั่นเนาะฟิชชั่นก็คือการระเบิดฟิวชั่นก็คือการรวมตัวของอะตอมและให้พลังงานออกมา เราจะแก้ปัญหาพลังงานหมดเลยเพราะเหตุผลก็คือฟิวชั่นไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้น
JSP จุลินทรีย์จากเจลาตินฟาร์มาเกรด ช่วยปรับสมดุลระบบนิเวศของพืช มีฤทธิ์ป้องกันเชื้อรา ฟื้นต้นโทรม เร่งการแตกยอดใบเขียว โตไว สนใจติดต่อ JSPMC
DBซัวเถาสวัสดีครับ โลกหลัง Great War 3 มันจะเป็นยังไง มันมี2ทางเลือกนั่นเองนะโลกตอนนี้ก็คือว่าจะเกิดสงครามโลกที่3หรือไม่ อันที่1ไม่เกิด โลกจะพัฒนาไปทางไหน อันที่2หลังจากเกิดสงครามโลก แล้วโดนทำลายไปบางส่วน โลกจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาได้อย่างไรนะฮะ โลกไม่มีระเบิดตุ่ม หายไปในจากจักรวาลแล้วครับ มี2ทางเลือกเท่านั้นเอง เรามาดูโลกยุค สงครามและโลกหลังสงครามมันจะเป็นยังไง โลกจะขับเคลื่อนด้วยวิธีไหน เรามองง่ายๆอย่างนี้ครับว่าตอนนี้โลกมีกฎระเบียบที่ว่าระเบียบโลกเก่าและระเบียบโลกใหม่ ระเบียบโลกใหม่เรายังไม่ทราบว่ามันคืออะไร ที่แน่ๆคือ ตอนนี้โลกเราจะเป็นโลกที่ไม่มีสหรัฐ N-1 นะฮะ ไม่มีสหรัฐ minus one เอาเราเรียกชื่อง่ายๆโลก minus one ก็เป็นสิ่งที่สหรัฐไม่ได้เป็นเจ้าโลกอีกต่อไปแล้ว ไม่ได้เป็นผู้นำโลกอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นประเทศที่คนรังเกียจนะฮะ Make in China นะฮะ Producer แปลว่าผู้ผลิต จะกลายเป็น consumer ก็คือมีกำลังซื้อมาก มีประชากรเยอะนะฮะ บริโภคเยอะนะฮะ เหมือนอเมริกาตอนนี้นะฮะ จะเปลี่ยนจากผู้ผลิตเป็นผู้บริโภคได้ไหมนะฮะ การพึ่งพาการบริโภคภายนอกของสหรัฐตอนนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสมาก สหรัฐพยายามจะทำตัวเป็นโปรดิวเซอร์หรือผู้ผลิตกลับมาได้หรือเปล่า คือโลกมันจะกลับตาลปัตรหรือไม่นะฮะ การบริโภคภายในของจีนจะเพิ่มขึ้นถึงขนาดระดับไหน แอฟริกาอินเดียจะเป็นอย่างไร ทั้งหมดที่ผมพูดทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมอยากจะบอกว่า มันจะเข้าสู่สิ่งเดียวก็คือ Smart City Smart City จะเป็นตัวบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ความหมายคือโลกจะน่าอยู่ขึ้นมา ก็ต่อเมื่อสิ่งแวดล้อมในโลกนี้มันดีก็เพราะว่าเมืองที่อยู่จะต้องเป็นเมืองที่ smart smart ไม่ได้แปลว่าฉลาดครับ smart แปลว่าดี เยี่ยม ยอด สุดสุดเหมือนว่าคนที่ smart ไม่ได้แปลว่าหล่อครับ แปลว่าดูรวมโดยรวมทั้งหมดดูดีนะฮะ ฉะนั้นเรามามองว่าจีนจะต้องพัฒนาเป็นผู้นำทางด้าน robotic แล้วก็เป็นทั้งพัฒนาทางด้าน AI ควอนตัมนะฮะ ถึงจะสามารถเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าโหมดของ smart ได้ smart home smart city Smart Device นะฮะ Smart Logistics Smart Car ว่ากันไปทั้งหมดนะครับ smart หมดนะครับ รวมๆก็คือ Smart City แล้วกัน การเปลี่ยนแปลงทางการค้าและการเมืองของโลกมันมีผลเป็นอย่างยิ่งว่าทำให้ โลกมันเปลี่ยนไป โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยที่มีวิวัฒนาการค่อนข้างจะรวดเร็วนะผมอยากจะถอดรหัสนิดนึงว่าอาเซียนเราหรือประเทศไทยเนี่ยมันจะมีโอกาสไหมที่จะเข้าสู่ digital economy นะฮะหรือการที่จะเข้าสู่ smart city เนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างที่จะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะฮะผมอยากจะบอกว่า Quantum Computing Biotechnology Artificial Intelligence AI นะฮะเป็นตัวสำคัญมากนะฮะที่เราจะเข้าสู่ ยุค smart ผมจะใช้ชื่อว่ายุค smart แล้วกัน เราดูประเทศจีนนิดหนึ่งฮะประเทศจีนมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าโมเดลครับเสียงอันโมเดลเสียงแปลว่าเก่งฮะอันแปลว่าสงบสุขนะฮะเสียงอันก็น่าจะแปลว่า ทั้งเก่งทั้งสงบนะฮะเป้าหมายของมันก็คือเป็นเมืองหลวงสำรองทางตอนใต้ของปักกิ่ง มีโครงสร้างพื้นฐานนะฮะมีการลงทุนมากมายเรื่องเกี่ยวกับอาคารต่างๆนะซึ่งเป็นอาคารที่บริโภคพลังงานต่ำแล้วใช้เรามาพลังงานสะอาดนะการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าประปาน้ำสื่อสาร การพื้นที่สีเขียวทางเดินเท้าอะไรพวกนี้ออกแบบมาเพื่อเป็น smart city ครับ ถนนอัจฉริยะฝังเซ็นเซอร์ IoT เชื่อม 5G real time รถ robotic รถ robotaxi นะฮะรถไกด์รถขับนะฮะเสียงอัน Station ซึ่งเป็นรถความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดและสูงเร็วที่สุดในเอเชียนะฮะการเชื่อมโยงระบบเครือข่ายใต้ดินบนดิน ทั้งหมดจะเชื่อมที่สถานีเสียงออน Station นวัตกรรมการก่อสร้างนะ นี่แหละครับมีโมเดลครับเสียงอัน ผมก็ search เข้าไปดูในเน็ตว่าเมืองเสียงอันเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นเมืองที่สร้างใหม่ครับ โดยใช้งบประมาณรัฐบาลในการวางผังโครงการ ผมไม่รู้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่รู้ว่าโครงการเสียงอันโมเดลนี่เริ่มมา 10 ปีแล้วครับ เมืองหลวงสำรองเนี่ย ความหมายถ้าเกิดสงครามอะไรขึ้นมาเนี่ย สามารถย้ายมาใช้เมืองหลวงสำรองที่มี facility ทุกอย่างนะฮะทันสมัยหมดนะ แล้วมีกระทั่งการที่จะเรียกว่า มี Sky City นะฮะหรือมีกระทั่งการที่มี เขาเรียกว่า Subway City นะฮะหรือ Underground City แม้กระทั่งสนามบินใหม่ๆของจีนที่เรียกว่าเปิดใหม่ก็คือสนามบินปักกิ่งต้าชิงนะฮะเสร็จแล้วครับ มีสนามบินที่มีพื้นที่ 700,000 ตารางเมตร แล้วก็รองรับคนด้วย100 ล้านคน แล้วประเทศไทยล่ะครับ smart city ของประเทศไทยมีความหมายว่ายังไง ตอนนี้ประเทศเราไทยเรามีความระบบที่คิดว่าจุดเด่นแล้วกันนะฮะ ขอนแก่น smart city ระยอง smart city แล้วก็Bangkok smart นะฮะภูเก็ต smart อะไรพวกนี้มันเป็นแค่ชื่อนะครับ แต่ถ้าโครงการจริงๆ แล้วมีนิดเดียวเอง ยกตัวอย่างเช่นของขอนแก่นนี่ก็เรียกว่าขอนแก่น City Bus นะฮะ อย่างเงี้ยเป็นแผนพัฒนารถไฟรางเบา หรือแม้กระทั่งการดูแอปรถเมล์ทัน real time มันจิ๊กเดียวมันจะเรียกว่า smart city มันก็ดูน่าอายนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ ใช้แอปพลิเคชัน ใช้ระบบโลจิสติกแบบชาวบ้านเขาแล้วกันไอ้เรื่องรถรางเบานี่มันเรื่องขี้ประติ๋วมาก เขามีกันเป็น100 ปีแล้วครับแต่บ้านเรามันยังไม่มีเท่านั้นเอง หรือแม้กระทั่งกรุงเทพ smart เนี่ยเราบอกว่าใช้ Smart Bangkok มีกล้อง AI ผมก็ยังไม่เห็นกล้อง AI มันทำงานได้เลยครับ มันมีแต่กล้องหลอกๆนะฮะหรือไม่นั้นก็แท็ฟฟี่ฟองดูแจ้งปัญหาอะไรผมก็ยังไม่เห็นมันปัญหามันจะแก้ได้เลยครับ ห่างไกลความจริงมากเลย ผมว่าผมจะไปคุยเรื่องเชียงใหม่ smart city ว่าถ้าเรามองว่าเชียงใหม่จะ smart ได้อย่างไรเนี่ย ผมไม่อยากมองว่ามันเป็นดิจิตอลหรือมันเป็นควอนตัมหรืออะไรเลย ผมอยากมองว่าแค่ smart ในแง่ของคนที่อาศัยอยู่นี่มีระเบียบวินัย มีความสามารถในการจัดการสิ่งที่ปัจจุบันให้ดี ยกตัวอย่างเช่นขยะ ประหยัดพลังงาน การจราจรที่ไม่ต้องอาศัย แอปพลิเคชันมาก แต่อาศัยความเป็นอยู่ที่ เหมาะสมนะเรียกแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่ง appreciate มันก็แอปเหมือนกันนะฮะแอปพลิเคชันกับ appreciate ก็คือประยุกต์ให้เหมาะสมกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ให้ทำงานได้เหมาะ สิ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่เกริ่นยาวมากเลยเนี่ยก็คือ AI มันคืออะไร ผมอยากจะอธิบายให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่อง AI เข้าใจมันนิดนึงนะครับ AI กับ AGI กับ ASI AI ก็คือแอปนี่แหละครับ ธรรมดาที่ Open Chat GPT อะไรนี่ก็เรียก AI AGI ยังไม่มีครับ ASI ก็ยังไม่มีครับ แต่จะเกิด AGI กับ ASI ได้อย่างไร ฉะนั้นเราก็มามองว่า Data Center คืออะไร ทำไมตอนนี้มันมียุคที่เรียกว่าทุกคนมุ่งเข้าหา Data Center กันหมดเลยทั้งโลก ตอนนี้มีการสร้าง Data Center มากมายเป็นพันๆแห่งนะ ของใครของมันด้วย แล้วก็ประเทศจีนเองก็ต้องมี Data Center ของตัวเองนะ ไปใช้ของคนอื่นไม่ได้นะครับ หรือประเทศไทยเองก็ต้องมี Thailand Data Center ของตัวเอง เพราะข้อมูลของประเทศเราก็ควรจะเก็บอยู่ในประเทศเรานะครับ ไม่ควรจะไปอยู่ในประเทศอื่นนะฮะ แต่ทำไมมี Data Center ของสหรัฐอเมริกามาลงทุนในประเทศไทยเต็มเลย แล้วทาง Data Center ของจีนก็มีเป็นพันแห่งที่เขาจะลงทุนต่อไป เพราะ Data Center คือหัวใจของการเกิดของ AGI ครับ AGI เกิดจากการที่ AI เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็น AI ที่รู้ ทุกเรื่องนะการรู้ทุกเรื่องเนี่ย มันคืออะไร มันก็คือสมองกลนะที่ มีข้อมูลอยู่ในสมองเต็มไปหมดนะและสามารถเลือกใช้ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยให้เหมาะสมนะ AI มันก็คือวงจรไฟฟ้าเท่านั้นเอง แต่ว่าวงจรไฟฟ้ามันมีหน้าที่ทำให้สิ่งทุกอย่างมันปรากฏต่อหน้าเราที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องใช้พลังแห่งการประมวลผล และก็พลังแห่งข้อมูล มาบรรจบเจอกันเขาเรียกลอการิทึมฮะพลังแห่งข้อมูลกับพลังงานประมวลผลเนี่ยมาเจอกันที่ลอการิทึมก็คือการคัดสรรลำดับขั้นนะฮะว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะ ตัวนี้ใช้ควอนตัมครับฉะนั้นการใช้ควอนตัมเนี่ยมันก็ต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่า พลังอำนาจทางควอนตัมเนี่ยทำไมต้องใช้ควอนตัม เพราะเหตุผลก็คือดิจิตอลมันไม่พอไงครับผมอยากอธิบายให้ฟังทีว่าดิจิตอลมันคือ 0 1 อนาล็อกคืออะไรทุกคนอาจจะงงผมเกิดในยุคอนาล็อกอนาล็อกคือการวัดปริมาณแบบนับ1ถึงล้าน ถึงพันล้านนั่นคืออนาล็อกแต่ถ้านับ 0 1 คือเลขฐาน2นี่คือดิจิตอลครับแล้วควอนตัมคืออะไรควอนตัมคืออะไร ควอนตัมคือการนับที่ไม่ได้นับครับเข้าใจยากนะครับมันคือ อิเล็กตรอนอะตอมที่ทำงานเป็น qubit qubit ก็คือกล่องใช่ไหมฮะกล่องก็คือสิ่งที่เรียกว่ามันไม่มีการนับ มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทุกคนทุกแห่งเข้าใจยากไหมครับฉะนั้นเราก็เลยจะบอกว่ามันคืออะตอมที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันโดยไม่มีการนับครับจะเรียกว่ามันเป็น double ที่ไม่มี double ก็ได้ครับฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจคือว่าในเมื่อควอนตัมมันดีนะฮะตามทฤษฎีเพราะมันมีวิชากลศาสตร์ควอนตัมที่ทุกคนวิจัยพัฒนามาหลายปีนะฮะก็มีกฎอยู่3ข้อนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีความหมายว่าไงผมไม่ได้เป็นนักวิชาการ ผมไม่ได้นักเล่าเรื่องนะฮะ ซึ่งเราจะบอกว่าควอนตัมเนี่ยคือการคำนวณพร้อมๆกัน ทุกอะตอม กับการสื่อสารพร้อมๆกันโดยไม่มีระยะทางโอ้โหเข้าใจยากมาก ซับซ้อนมากมันมีกฎข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ เขาเรียกว่า triangle ความจริงคืออะไรไม่รู้แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะตอม2อะตอมที่จูนเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ทำให้มันแยกกันกี่พันล้านกิโลก็ได้ให้มันแยกกันนะฮะเท่าที่คุณทำได้แต่ถ้าคุณทำอะไรกับอะตอมตัวนี้ตัวที่1อะตอมตัวที่2จะเกิดปฏิกิริยาทันทีเหมือนคู่แฝดโดยไม่สนใจระยะทางไม่รู้พระเจ้าสร้างกฎข้อนี้มาทำไมนะครับ มันคือ triangle ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับแต่ผมจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถสื่อสารกันข้าม มหาสมุทรพันล้านไมล์ ข้ามจักรวาลได้สิถ้าเราสามารถที่จะสื่อสารกันโดยไม่มีระยะทางและไม่มีเวลาด้วยคือมันเร็วกว่าแสงหมื่นล้านล้านล้านเท่า <laughs> คือมีกฎฟิสิกส์ข้อหนึ่งที่บอกว่าความเร็วสูงสุดในโลกในจักรวาลไม่มีอะไรความเร็วเกินแสงแต่ควอนตัม โดยการ triangle เนี่ยมันสามารถสื่อสารกันโดยไม่มีระยะทางและไม่มีเวลาครับก็คือมันเร็วกว่าแสงไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเท่า อันนี้มันแฟนตาซีเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็มั่นใจฮะว่า confirm ว่าทุกคนในโลกนี้พูดเหมือนกันหมดคือกฎข้อนี้ครับแล้วงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาก็ต้องสร้าง infrastructure ขึ้นมาเพื่อทำให้มันทำอย่างที่บอกได้คือการประมวลผลลอการิทึมนะฮะกับการมีข้อมูลให้มันประมวลผลนะสองอย่างนี้ต้องสอดคล้องกันครับยิ่งมีข้อมูล Data Center มากเท่าไหร่การประมวลผลยิ่งถูกต้องมากเท่านั้นฮะการประมวลผลคือการคัดสรรคัดสรรข้อมูลที่ถูกต้อง ข้อมูลน้อยคัดสรรมันก็น้อยโอกาสก็น้อยที่จะถูกต้องนะครับการประมวลผลก็คือต้องใช้ชิป ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับชิปก็คือที่เราใช้กันอยู่นะไมโครโปรเซสเซอร์ ซึ่งถ้าเป็นควอนตัมแล้วมันจะเป็นแสงมันจะเป็นอะตอม มันยังไม่เล็กแบบนาโนครับนาโนนี่มันถือว่ามันยังเป็นอะไรที่ใหญ่มากเลยนะถ้าเทียบกับอะตอมเนี่ยนะฮะตอนนี้ทำได้เล็กที่สุดคือ2นาโนเนี่ยที่เขาโม้กันว่าทำได้แล้วเนี่ยแต่ว่า TSMC ทำได้แค่3นาโนแต่ญี่ปุ่นบอกว่าจะชนะเอา2นาโนผมก็ยังไม่รู้จะจริงหรือเปล่าแต่โดยสรุปก็คือ1นาโนเนี่ยใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับอะตอมเนี่ยใหญ่เป็นหมื่นเท่าเลยครับแต่ถ้าเราใช้อะตอมในการคำนวณเนี่ยลองคิดดูซิครับว่ามันจะเร็วกว่าหมื่นเท่าเหมือนกันไหมสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าควอนตัมมันก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วคืออะตอมควอนตัมฟิสิกส์ก็คือวิชาที่เขาเอามาใช้ทำออกแบบควอนตัมคอมพิวเตอร์ครับที่ใช้แสงในการคำนวณครับแสงมันเป็นโฟตอนนะครับมันเล็กมากนะครับฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันทำยังไงก็ไม่รู้ นะรู้แต่ว่ามันคือระบบที่จะเจอในอนาคตก็คือ AI แล้วก็ Data Quantum Entanglement โอ้โหชื่อมัน Quantum Entanglement เชื่อมโยงทันทีโดยระยะทางไร้ระยะทางผมขอพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งอนุภาคจิ๋ว2ตัวที่เชื่อมโยงกันแบบแน่นแฟ้นเหมือนฝาแฝดที่รู้ใจกันเสมอหรือต่อให้มันอยู่คนละซีกฟากจักรวาลมีการทดลองในหยวนจินนะครับแยกอนุภาคที่เชื่อมโยงกันห่างกัน15กิโลเมตรแล้วลองวัดตัวหนึ่ง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีกตัวหนึ่งที่ฝั่งตรงข้ามไหมเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นมาโดยไม่มีเวลาครับ มันไม่มี delay ครับมันเร็วกว่าแสงหลายแสนเท่าเร็วจนไม่มีเครื่องมือวัดไหนจะวัดได้ว่าการตอบสนอง มันทันทีฮะไอน์สไตน์บอกว่าไม่มีความเร็วอะไรมากกว่าความเร็วแสงอันนี้ทำให้ข้อพิสูจน์ว่าฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ในจักรวาลเราเนี่ยการสื่อสารแบบใหม่ในอนาคตก็เลยจะใช้วิธี ที่เรียกว่า quantum entanglement เนี่ย entanglement ก็คือวิธีการสื่อสารแบบไม่ต้องใช้คลื่นสื่อสารข้ามกาลเวลาไร้เวลาคือฟิสิกส์ยุคใหม่เข้าใจหรือยังครับการสื่อสารยุคใหม่ ที่มันเป็นนิวายวิทยาศาสตร์แฟนตาซีเกินไปเรามาวิเคราะห์คำว่า AI นิดหนึ่งเพื่อท่านจะได้เข้าใจ AI คืออะไร AI ใช้กับอะไร AI ไร้ปราณีหรือเปล่า AI โกหกมนุษย์ได้หรือเปล่า ปัญญาประดิษฐ์จะครองโลกไหมเนี่ย เราเข้าใจไหมฮะความวัตถุประสงค์ของการสร้าง AI คืออะไรมันสร้างมาตั้งแต่สมัยปี 1936 แล้ว แล้วมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปี 1964 ที่มีแชทบอทขึ้นมานี่คือ AI แบบหนึ่งนะครับปี 1997 เนี่ยเริ่มมีการทำ Deep Blue ขึ้นมาเพื่อเอาชนะโกะครับ ชนะมนุษย์ครับ ชนะแชมป์โลกโกะชาวเกาหลีครับ ก็ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า AI ครับ 1990 ฮะไอโบโซนี่เริ่มมีความรู้สึกครับมีอารมณ์ครับอารมณ์ที่เรียกว่าความน่าเอ็นดูนะพัฒนาขึ้นมาให้ใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุดครับนี่เราเข้าสู่ยุคปัจจุบันครับที่ว่า AI จะทำให้มนุษย์ตกงาน300 ล้านคนทั่วโลกซึ่งผมมองว่า generative AI นี่มีบทบาทมากขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับเรายกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมอาจจะเป็นคนตกงานคนหนึ่งยูทูบเบอร์ตกงานคนแรกเพราะไม่รู้ว่าช่วงประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีช่อง YouTube มากมายนะครับที่ไม่ใช่คนพูดคุณสุทธิชัยหยุ่นขอโทษที่เอ่ยนามผมอ่านดูของท่านบ่อยนะฉันใช้ AI อ่านข่าวให้ฟัง จนผมนึกว่าคุณสุทธิชัยไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ <laughs> AI มาอ่านก็รู้สึกจะข้อมูลดีผมก็เลยลองไปใช้ AI อ่านดูบ้างผมก็เอาคลิปผมนี่แหละเปลี่ยนมาให้ AI เป็นคนอ่านบ้างก็ทำไม่ยากเลยนะครับ ChatGPT ก็ทำได้มีตัวอย่างให้ดูครับลองดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะที่ข้อมูลที่ผมเดี๋ยวตัดต่อตัวอย่างให้ดูเห็นไหมล่ะครับตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือคำพูดผมแต่เปลี่ยนมาเป็น AI พูดแทนแต่ข้อมูลเนื้อหาคอนเทนต์มาจากผมนะครับแต่ไม่รู้วิธีการนี้เขาจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าผมยังรู้สึกว่ายูทูบเบอร์จะตกงานเพราะว่าอีกหน่อยผมไม่ต้องมาพูดให้เหนื่อยไงผมก็ป้อนข้อมูลให้ AI ให้ AI มันมาพูดแทนก็ได้ไม่รู้จะดีกว่าหรือเปล่านี่แหละครับ AI ทำให้มนุษย์ตกงานแม้กระทั่งผมก็ยังจะต้องตกงานเพราะว่า AI มาทำแทนฉะนั้น AI ในปัจจุบันเนี่ยมันมีพื้นฐาน ก็คือระบบฝังตัวระบบผู้ช่วยเสมือนระบบประดิษฐ์แบบเข้มข้นระบบปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ปัญญาประดิษฐ์แบบสูงสุดเหมือนที่ผมอธิบายให้คุณฟังเมื่อสักครู่เนี่ย คือมันเริ่มตั้งแต่แอปธรรมดาจนมาเป็นหุ่นยนต์จนมาเป็น AI ที่แก้ปัญหาให้เราได้แล้วเป็นควอนตัม AI ที่มีข้อมูล Data Center มหาศาลให้มันดึงข้อมูลมาใช้นะครับสุดท้าย AI ต้องครองโลกนี่คือโจทย์ที่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ AI จะต้องเป็นทุกอย่างที่เราให้มันทำทุกอย่าง ส่วนหนึ่งของ Smart City ก็คือ AI แต่ส่วนหนึ่งที่คุณรู้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับ Smart City อย่างยิ่งเลยคือพลังงาน เป็น section ที่ผม ให้ความสนใจสูงสุด เพราะว่าผมคุยกับหม่อมกรเยอะมากเลยเรื่อง ค่าพลังงานเมืองไทยนี้ 4.1 บาทเนี่ยตอนนี้ลดมาเหลือ 4 บาท เพราะว่ารัฐบาลเอาเงินไปอุดนะมันไม่ได้ลดด้วยตัวมันเองหรอก มันลดเพราะเอาเงินไปอุดเงินเรานั่นแหละ หลอกเราอะต้นทุนทำไมพลังงานของเราทำไมมันแพงกว่าชาวบ้าน ในเมื่อเวียดนาม 2.70 บาท อินโดนีเซีย 2.5 บาท มาเลเซีย 2.4 บาท นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณทราบไหมว่า ค่าไฟทำไมประเทศไทยถึงแพง จริงๆ เรื่องนี้เราเล่ามาเป็น 10 คลิปแล้วนะ ถ้าท่านสนใจกลับไปดูคลิปหม่อมกรได้เยอะมาก เหตุผลที่ค่าไฟเมืองไทยแพงเพราะอะไร ผมตอบคำเดียวครับ เพราะระบบฉ้อฉลผูกขาดนั่นแหละครับ ถ้าคุณแก้ระบบนี้ได้ค่าไฟจะลงเยอะเลยฮะ แต่ในอนาคตเนี่ยโลกมันจะไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานอีกแล้ว เพราะตอนนี้มันมีพลังงานหลากหลายรูปแบบมากมาย ที่น่าสนใจมากที่เราไม่ควรจะผลิตไฟฟ้าด้วยวิธีเดิมๆ การทำโซลาร์เซลล์การทำพัดลมอะไรพวกนี้มันพัดลมก็คือ turbine นะครับในการที่จะหมุน ลม wind turbine แต่ผมว่าสิ่งที่ดีสุดคือปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคราวนี้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำไงให้มันมีพลังงานออกมาโดยไม่จำกัดและราคาถูกเนี่ยนี่คือโจทย์ที่ญี่ปุ่นจีนกำลังคิดกันสนั่นหวั่นไหวผมไม่รู้อเมริกาคิดหรือเปล่านะแต่ว่าที่ล่าสุดที่ฟังมาคือปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เรียกว่าของญี่ปุ่น Yuroi Reactor จะผลิตมาอีก 50 เครื่องในปี 2030 เป็น reactor ขนาดเล็กดูรูปนะครับ ใช้สำหรับเมืองเมืองเดียว คุ้มค่ามากเลยครับ เมืองแต่ละเมืองมีโรงไฟฟ้าตัวเองเลยนะฮะ เป็น reactor ที่เรียกว่าปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะ และอันตรายน้อยมากนะครับ รุ่นใหม่นี่ มันใหญ่เท่ากับตู้คอนเทนเนอร์อันหนึ่งเท่านั้นเองคุณคิดดูดิโรงไฟฟ้าเข้าในตู้คอนเทนเนอร์อันเดียวอะ แล้วให้ไฟได้ทั้งเมืองอะแล้วโลกเรามันจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นไหมค่ายูเรเนียมก็ถูกมากอะ ถูกกว่าทุกๆอย่างในโลกนี้ผลิตแล้วกันนะ ตก unit ละบาทอย่างเงี้ยตอนนี้เราเจอ unit ละ4 บาทได้ไงไม่รู้นะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะมีพลังงานอีกอย่างนึงที่จะตามมาติดๆก็คือ fusion reactor เนาะทุกวันนี้เราใช้ฟิชชั่นเนาะฟิชชั่นก็คือการระเบิดตุ่มตุ่ม ฟิวชั่นคือการรวมตัวของอะตอมแล้วให้พลังงานออกมา ตัวนี้จีนคิดได้แล้วนะฮะกำลังทำอยู่ทำการทดลองขนาดเล็กอยู่ ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะจนกว่าวันไหนวันหนึ่งมันจะทำปฏิกิริยาที่แบบต่อเนื่องได้ยาวนาน จนเป็นโรงไฟฟ้าได้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาพลังงานหมดเลยเพราะเหตุผลคือฟิวชั่นไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้น ไม่เหมือนฟิชชั่นฟิชชั่นที่ทุกวันนี้เราเจอปัญหาคือ ถ้ามันมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะมีกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลไงนี่คือ ข้อเสียที่ทำไม่รู้จะแก้ยังไง แก้โดยฟิวชั่นก็คือสามารถผลิตไฟฟ้าโดยใช้ฟิวชั่นเนี่ยต่อไปโรงไฟฟ้าในโลกก็เป็นฟิวชั่นหมดนะและอีกอย่างหนึ่งที่เขาวิจัยล่าสุดเนี่ยคือปฏิกรณ์นิวเคลียร์เทอเรียม ซึ่งไม่ใช้ยูเรเนียมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุด เพราะมันมีคุณภาพมากกว่ายูเรเนียม 200 เท่า ถูกกว่ายูเรเนียม 200 เท่า ฉะนั้นค่าไฟมันจะเหลือไม่มีค่า <laughs> ตอนนี้ unit ละบาทเนี่ย ถ้ามันถูกกว่า 200 เท่า คุณจะคิดว่า มันเหลือ 2 สตางค์เหรอไม่ถึงกับ1สตางค์ต่อ unit ก็คือไม่มีค่าอะไร ค่าไฟมันถูกจนแบบไม่มีค่าอะไร ฉะนั้นต่อไปเราจะมีพลังงานเหลือเฟือในการใช้งาน เพราะแร่เทอเรียมนี่มีทั่วโลกมากกว่ายูเรเนียม 10 เท่าแล้วก็มีในอินเดียเยอะที่สุด <laughs> อินเดียจะเป็นผู้ร่ำรวยพลังงาน ก็แลกกันครับ สมัยก่อนนี่พวกแขกซาอุรวยเพราะน้ำมัน ตอนนี้อินเดียจะรวยด้วยเทอเรียมนี่ที่ผมคุยมาเนี่ย มันเหมือนความฝันเนาะเนี่ยมันคือความจริงที่เป็นข่าวสารแท้จริงที่ไม่ใช่โม้นะครับ เป็นความจริงที่ข่าวสารมันออกมาจริงนะครับจีนจะชนะเทคโนโลยีทางสหรัฐด้วยการผลิตต้นทุนต่ำกว่า คือที่พูดมาเนี่ยสังเกตดูจีนจะไม่ค่อยเป็นประเทศที่แบบเฮ้ยต้องวิจัยพัฒนาต้องโอ้โหมีจินตนาการต้องขอผลิตของใหม่ๆ จีนทำวิธีเดียวกันครับ ก็คือผลิตยังไงให้มันถูก <laughs> และดี นะนั่นคือโจทย์ที่จีนคิดเหมือนญี่ปุ่นใน 50 ปีที่ผ่านมานะฮะจีนก็พัฒนาตัวเองมา 20 ปี หลังญี่ปุ่น 30 ปีนะครับฉะนั้นสิ่งที่เขาได้คือการพังงาดขึ้นของจีนด้วยความท้าทายความต้องการเป็นผู้นำ ในเรื่องของการผลิตนะครับ จะเห็นว่าโลกเราเนี่ยมันเติบโตด้วยอินเทอร์เน็ตนะฮะ Camera City Digital Currency แล้วก็ตามด้วย GPS นะฮะ แล้วโลกเราจะตามมาด้วย AI และ Quantum Computing นะฮะซึ่งสู่ยุคที่เรียกว่า 4G เป็น 5G แล้วสู่ที่ AI ยุคที่ 4 นะฮะเป็นยุคที่ 5 พูดง่ายๆว่าเราจะสู่ 5G แล้วเราจะมี AI ยุคที่ 5 ตามมา แล้วจะมี 6G ตามมาติดๆนะฮะ 6G เป็นอะไรผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง 6G คืออะไรที่มีความแรงมากกว่า 5G 100 เท่า ตอนนี้เรามี 5.5G อยู่นะครับ ที่พร้อมใช้งานแล้วครับ จะแรงกว่า 5G ธรรมดา 10 เท่า ต่อไปคุณจะสื่อสารกันด้วยคลื่นที่มีอัตราดาวน์โหลดอัปโหลดเนี่ยมากกว่าปัจจุบันถึง1,000 เท่า เราไม่อยากจะคุยว่ามันเท่าไหร่นะครับ เพราะเรายังใช้ 4G กันอยู่เลย 4G คือ 1 5G คือ 100 5.5G คือ 1,000 6G คือ 10,000 แล้วคุณลองนึกคิดดูความเร็วของมันมันไม่มีค่าแล้วอะความเร็วปัจจุบันอะคืออะไรทุกอย่างในโลกนี้มันเป็น double double แล้วก็ double นะเหมือนกับที่ผมบอกอะต่อไป Anti Girl เนี่ยมันจะทำให้ ไม่มีเวลา ในการสื่อสาร เราก็จะเห็นสิ่งอย่างที่ว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความสำคัญของดิจิตอลมันจะหายไปนะแต่มันยังอยู่นะครับมันจะหายไปบางส่วน แต่มันยังอยู่ในส่วนใหญ่นะครับ ที่เราจะใช้ควอนตัมนี้เราจะใช้กับสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นที่ระบบดิจิตอลทำไม่ได้ มันเหมือนกับเราใช้ 4G เราใช้ 5G แล้วก็ยังใช้ 4G อยู่นะครับ เพราะว่ามันเร็วเกินไปไม่มีค่าอะไรไง มันมีความเร็วที่พอดีถึงจะมีค่าไง ตอนนี้ 4G ก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่มันอาจจะเร็วไม่เท่า 5G บางอย่าง แต่ผมว่า 5G นี่มาตรฐานละ มาตรฐานหมายว่าเป็นความเร็วที่เรารับได้ละ แต่ 6G เนี่ยมีความเร็วที่เราควรจะมี ก็เหมือนกับเรามีดิจิตอลอ่ะ แล้วเราควรจะมีควอนตัมอ่ะว่าควอนตัมมันไว้เซิร์ฟสิ่งที่เรียกว่าพิเศษไง อนาคตเนี่ยมันความต้องการมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะ อีกหน่อยดิจิตอลก็ไม่พอใช้ต้องใช้ควอนตัม 5G ไม่พอใช้ต้องใช้ 6G เนี่ยนะฮะ นี่คือความของมัน ฉะนั้นโลกดิจิตอลมันยังคงอยู่นะครับ เพราะบางอย่างไม่จำเป็นต้องใช้ควอนตัม ยกตัวอย่างเช่น currency ไม่จำเป็นต้องใช้ควอนตัมครับ ใช้ระบบดิจิตอลก็พอแล้ว เพราะไม่ต้องการความเร็วครับ ต้องการความแม่นนะ ต้องการความถูกต้อง ไม่ต้องการความเร็วครับ ฉะนั้นบางอย่างนี้ไม่ต้องการความเร็วเราไม่ต้องใช้ควอนตัมแล้วครับ มันแพง มันเปลือง ฉะนั้นบางอย่างเราก็อย่างเหมือนเราบอกว่าเราเดินทางในหมู่บ้านเราก็ขี่จักรยานไปก็ได้ครับ เราไม่ต้องใช้รถไฟความเร็วสูง <laughs> นะแต่ถ้าเราเดินทางระหว่างเมืองเนี่ยเราอาจจะใช้รถไฟความเร็วสูงนะแต่ถ้าเดินทางระหว่างประเทศอาจจะใช้เครื่องบิน ทุกอย่างมีเครื่องมือที่เหมาะสมนะฉะนั้นเราก็มองว่าในอนาคตเราไม่มีทางที่จะทิ้งจีนไปได้ เพราะจีนเป็นโรงงานของโลกเป็นผู้ครองตลาดนะฮะระบบนิเวศทางธุรกิจของจีนก็แข็งแกร่งนะครับนะระบบภูมิรัฐศาสตร์โลกก็จะเปลี่ยนไป เราก็จะเห็นสิ่งที่ตามมาเช่น โลจิสติกซึ่งเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงที่จีนมีพร้อมมูลนะระบบพลังงานสะอาด ซึ่งจะมีเทอเรียมเป็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์อย่างแห่งอนาคตอย่างเงี้ยเราจะเห็นสิ่งที่เกิดใหม่ๆนะครับแล้วหรือไม่ใช่แค่ระบบเทคโนโลยี MSR ที่จะเกิดขึ้นใหม่นะฮะคือ nuclear reactor ขนาด 2 เมกะวัตต์อย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งการเกิด เครื่องปฏิกรณ์ทดสอบวิศวกรรมฟิวชั่นของจีนนะฮะ China Fusion Engineering Test Reactor CFR ซึ่งมีการทดลองอยู่ที่มณฑลอานฮุยเมืองฟูหยางนะครับโครงการ CFR คือแหล่งพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดผ่านปฏิกิริยาฟิวชั่นที่ผมอธิบายไปให้ฟังแล้วนะครับ มันสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์หลายๆอย่างขึ้นมานะฮะเช่นขนาดพลาสมาที่ใหญ่ขึ้นนะฮะหรือฉันใช้ลิเธียมนะฮะในการที่จะล้อมรอบพลาสมาเพื่อจับนิวตรอนของการสร้างทริเทียมขึ้นมาใหม่เป็นเชื้อเพลิงในการทำฟิวชั่นฟังแล้วงงไหมครับ <laughs> ก็งงก็ไม่เป็นไรครับเขาพูดมาอย่างนี้เราก็ฟังไปอย่างนั้นแหละครับดังนั้นการพึ่งพาพลังงานของจีนเนี่ยจะเลิกพึ่งพาน้ำมันมีเทนยูเรเนียมแล้ว เพราะมันเป็นนำเข้าทั้งหมดต่อไปเขาจะใช้ลิเธียมนะฮะในการที่จะทำการทำฟิวชั่นโดยใช้ปฏิกิริยาที่เรียกว่า CFR นะครับฉะนั้นจีนก็จะเลิกการพึ่งพาน้ำมันแก๊สธรรมชาติมีเทนนะฮะไปสู่การพึ่งพาปฏิกรณ์ นิวเคลียร์ฟิวชั่น ก่อนที่จะไปถึงเทอเรียม <laughs> สับสนวุ่นวายมากดังนั้นเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นจีนเนี่ย 6,000 ล้านเหรียญเนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ย เป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นที่จำลองนิวเคลียร์ที่เป็นเหมือนดวงอาทิตย์นะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่นะฮะในเรื่องเป็นการเป็นผู้นำด้านพลังงานฟิวชั่นระดับโลก CFR เนี่ยเป็นเตาปฏิกรณ์ที่ฟิวชั่นอันแรกของโลกนี้เพื่อทำงานต่อเนื่องและผลิตทริเทียมขึ้นมานะฮะในรูปแบบของโทคามักนะฮะเป็นสนามแม่เหล็กอันทรงพลังเก็บกักพลาสมาที่ร้อนกว่า100 ล้านองศาเซลเซียส แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วครับ ทริเทียมเป็นไฮโดรโทปที่สำหรับทำปฏิกิริยาฟิวชั่นที่มีราคาแพงมาก พูดง่ายๆนะ ปฏิกิริยาฟิวชั่นคือดวงอาทิตย์เทียมเนี่ย มันจะสามารถทำปฏิกิริยาต่อเนื่องทำให้เรามีพลังงานใช้อย่างไม่มีข้อจำกัด แต่ว่ามันยังไม่ได้ของจริงครับมันก็คือการลงทุนของจีนเป็นเตาแรกของโลกขอให้มันผ่านการทดลองอันแรกว่ามันทำงานได้เต็มที่แล้วเราค่อยมาคุยกันว่าจะสร้างปฏิกรณ์ฟิวชั่นมาทั่วประเทศจีนแล้ว อีกหน่อยพลังงานก็จะไม่มีราคาเป็นสิ่งที่หาซื้อง่ายราคาถูกแล้วเขาสามารถใช้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นเนี่ยไปทำฐานบนดวงจันทร์หรือใช้ในยานอวกาศระหว่างดาวเคราะห์ นะฮะซึ่งมันเป็นโครงข่ายความสะอาดทำดาวเทียมไม่ใช่ดาวเทียมนะครับทำดวงอาทิตย์เทียมในอวกาศเพื่อผลิตพลังงานป้อนการเดินทางข้ามทวีปการเดินทางข้ามโลกข้ามจักรวาล อันนี้โม้เปล่าครับ ไม่ใช่นะครับเป็นข่าวจริงนะครับ เป็นข่าวจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความจริงนะครับแต่ว่ามันยังไม่เกิดวันนี้ครับ ลูกหลานเราอนาคตถ้าไม่เกิด Great War สงครามโลกครั้งที่3ขึ้นมาก่อนประเทศหรือโลกจะพัฒนาไปทางเจริญอย่างมากมายแต่ผมคิดว่าโอกาสเกิดสงครามโลกสูงมาก เพราะมนุษย์มักเป็นเช่นนี้ครับชอบทำลายครับแล้วก็สร้างแล้วก็ทำลายครับ ไม่มีการทำลายไหนที่ดีกว่าการสร้างใหม่แล้วก็ทำลาย เชื่อผมสิครับ การทำลายจะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาครับการสร้างไปเรื่อยๆมันทำให้ปฏิรูปไม่ได้สำเร็จมันต้องมีการทำลายล้าง แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แล้วโลกก็จะเจริญขึ้นครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร